สวัสดีครับ พบกับครัวอินดี้ by jacky เช่นเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ หลายๆท่านก็คงจะกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ ไม่ต้องออกไปไหนนะครับ แล้วก็ ผมเนี่ยไม่ค่อยออกไปตลาดเท่าไหร่นะครับ นานๆจะออกไปสักทีหนึ่งสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะซื้อวัตถุดิบมาตุนไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูวัตถุดิบของเรา ว่าจะมาทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยู่บ้าน ไม่ได้ออกไปซื้อไม่ได้ออกไปทานข้างนอกนะครับ ก็ลองทำเมนูนี้ดูนะครับโอเค เป็นเมนูผัดหมี่ฮ่องกงนะครับนี่นะครับ ผมเลือกใช้เป็นเส้นหมี่ฮ่องกงนะครับ จะแตกต่างจากหมี่ซั่วนะครับหมี่ฮ่องกงก็ หาซื้อได้ตามตลาด อันนี้ซื้อมาจากเยาวราชนะครับ นานแล้วถุงนึงนี่กินได้นานมาก แล้วก็มีวันนี้ผมจะใส่กุ้งนะครับ หรือใครจะใส่เป็นหมู3ชั้น แล่บางๆทอดกรอบๆก็ได้นะครับ แต่วันนี้มันวัตถุดิบมันเหลือก็เลยเอากุ้งมาใส่ แล้วก็มีถั่วงอกครับ มีกวางตุ้งนะครับ ผมเลือกใช้เป็นกวางตุ้งที่มันต้นเล็กๆนะครับนี่ฮะ เป็นกวางตุ้งต้นเล็ก แล้วก็มีเห็ดหอมนะครับ เห็ดหอมเป็นเห็ดหอมสดนะครับ ผมแช่น้ำไว้ให้มันเซ็ตตัวแล้วมันจะสุกง่ายเวลาเราไปผัดนะครับ กระเทียมนะครับ เต้าหู้ขาวนะครับ แครอทนะครับ ต้นหอมนะฮะ เต้าหู้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทอดนะครับ เอาไปทอดพอให้มันกรอบๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำผัดหมี่ฮ่องกงกันเลยนะครับ
นี่ครับผมจะนำเต้าหู้ขาวนะครับ ที่หั่นเป็น ท่อนๆนะครับนำมาทอดนะฮะทอดประมาณนี้นะครับ ผมก็จะทอดพอเหลืองๆนะครับ จุดไฟนะครับไม่ต้องทอดให้มันกรอบจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ได้เนื้อสัมผัสของเต้าหู้นะครับ โอเค เราทอดเต้าหู้เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาต้มเส้นกันนะครับ นี่นะฮะ เส้นหมี่ฮ่องกงเนี่ยเวลา ยังไม่ต้มมันก็จะแข็งๆเหมือนหมี่ซั่วเลยครับนี่ครับ เราต้องมาต้มก่อนนะครับ น้ำเดือดเราก็ใส่ลงไปเลยครับ อันนี้ผมจะต้มสัก3ก้อนแล้วกันนะครับ สำหรับกิน3คนนะครับ นี่นะครับ เราใช้เวลาต้ม ผมกะเอา น่าจะประมาณสัก15 นาที 10-15 นาที แต่ว่าผมจะดูความนุ่มของเส้นด้วยนะครับโดยเดี๋ยวผมจะ หยิบมาจับๆแล้วก็มาชิมดูนะครับ อย่าให้มันเละจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเซตใส่น้ำเย็นอีกทีนึง เราจะต้องนำไปผัดอีกทีนึงนะครับ เวลาต้มเราก็ดูเราก็คอยหมั่นดูนะครับ ว่ามันสุกแล้วหรือยังนะครับ อย่าให้เละมากแค่นั้นเองครับโอเคนะครับ สรุปผมใช้เวลาต้มประมาณสัก10 นาทีนะครับ10 นาทีไฟกลางนะครับนี่ครับเส้นเราก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็มา drop น้ำเย็นเลยครับ แล้วก็เปิดก๊อกเลยครับ นี่นะครับ เราจะ drop น้ำเย็นเพื่อให้มันเซ็ตตัวเวลาเรานำไปผัดเนี่ยมันก็จะได้ไม่แฉะจนเกินไปนะครับเส้นมันจะไม่เละนะครับ นะฮะ เทน้ำออกนะครับ ก็ใส่น้ำเย็นเลยครับ จนกว่าเส้นมันจะเย็นตัวนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปผัดกันเลยนะครับ
เมื่อต้นคลิปเนี่ยผมลืมบอกไปนะครับว่า ผักที่เราจะใส่อย่างนึงก็คือขึ้นช่ายนะครับนี่นะครับขึ้นช่ายนี่ผมปลูกเองนะครับดูต้นสิครับ ใหญ่เวอร์ครับนี่นะฮะ ต้นใหญ่มาก นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ผัดของเราด้วยนะครับ
โอเคเรามาผัดกันเลยนะครับเรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับ อันดับแรกผมตั้งกระทะไว้นะครับ ด้วยไฟอ่อนนะครับแล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปเลยครับ นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ผัดผมจะใช้ตะเกียบนะครับผมจะไม่ใช้ ตะหลิวนะครับส่วนใครไม่ถนัดก็ ใช้ตะหลิวก็ได้นะครับแต่เวลาเราผัดหมี่ฮ่องกงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะผัดไม่ให้เส้นมันขาดนะครับ เวลาเราทำงานบุญทำงานอะไรที่เป็นเมนูในงานบุญนะครับมันก็จะ ประมาณว่า เส้นจะยืดยาวชีวิตจะยืดยาวอะไรประมาณนี้ครับเป็นความเชื่อของคนจีนนะครับถือว่าเป็นอาหารมงคลชนิดหนึ่งนะครับ โอเคพอกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะครับผมก็จะใส่กุ้งลงไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ กุ้งนี้เราจะผัดให้สุกแค่สักประมาณสัก 50% นะฮะอย่าผัดสุกจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเวลาเราใส่เส้นใส่อะไรมันก็จะสุกไปเองครับ ตามด้วยเห็ดหอมสดที่เราแช่น้ำไว้นะครับ ไม่ต้องใส่น้ำลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะผัดกุ้งกับเห็ดหอมนะครับ น้ำมันงาครับ ครัวไหนไม่มีก็ไม่ต้องก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะเพิ่มความหอมให้มันนิดนึงนะครับ แล้วก็ผัดจนกว่าเห็ดจะเซ็ตตัวนะครับ โอเคนะครับเราผัดเห็ดจนเริ่มนิ่มแล้วนะครับเห็ดเริ่มนิ่มแล้วนะฮะเราก็ใส่แครอทลงไปด้วยนะครับผัดให้แครอทเนี่ยเซ็ตตัวให้นิ่มเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ใส่เส้นลงไปครับ เส้นหมี่ฮ่องกงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยขาดออกจากกันนะครับ เขาจะทำแบบเป็นเส้นเดียวต่อกันยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผัดเนี่ยผมจะใช้ตะเกียบผัดนะครับเพื่อไม่ให้เส้นมันขาดนะครับ ใส่น้ำมันงาลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวนี่ผมกะเอานะครับก็ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะแล้วกันนะครับ ซอสภูเขาครับซอสภูเขานี่ผมจะใส่สักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทราย1ช้อนชาพูนๆนะครับ หรือใครชอบหวานก็ใส่ได้ตามสบายเลยครับแล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผัดรสชาติจีนๆเนี่ยก็จะเป็นรสชาติกลางๆแต่ว่าเราคนไทยครับเราก็กินรสชาติตามใจเรานะครับ ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ ไทยป่น ใครชอบหอมๆฉุนๆก็จัดได้เต็มที่ครับ แล้วก็ผัดไฟแรงนะครับ อันนี้สูตรคนไทยนะครับสูตรผมเองนะครับก็ใส่ ซอสพริกลงไปนะครับเพิ่มความนัวนะครับ มันก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ ก็จะได้ความนัวนะครับ หลังจากที่เราผัด เส้นจนได้ที่แล้วนะครับ เราก็ใส่ผักลงไปเลยครับ เป็นผักกวางตุ้งที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ กวางตุ้งต้นเล็กนี่ก็จะสุกง่ายหน่อยนะครับ กระเด็นกระเด็นกระดอนกระเด็น กระเด็นออกนอกเตาขออนุญาตเก็บ จะได้ ผัดให้ผักของเราเริ่มสุกนะครับ พอผักของเราเริ่มสุกแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ เต้าหู้ที่เราทอดเตรียมลงไปเลยครับ ตามด้วยต้นหอมขึ้นช่ายนะครับใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับคือใส่ถั่วงอกครับใส่ลงไปครับ ใครชอบทานผักเยอะก็ใส่ลงไปได้เลยครับ จัดหนักครับจัดหนักเครื่องเยอะ ขั้นตอนนี้ให้เราผัดไฟแรงนะครับ พอครับ จบครับ นี่นะฮะ เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ สำหรับเมนูนะครับ ผัดหมี่ฮ่องกงของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราผัดนานเนี่ยถั่วงอกมันจะเละนะฮะนี่นะครับ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยนะครับ
ไปใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะครับ
นี่นะครับจัดจานเรียบร้อยนะครับ สำหรับเมนูผัดหมี่ฮ่องกงของเรานะครับก็เสร็จแล้วนะครับนี่นะฮะ หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ ยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อยู่บ้าน ทำกับข้าวทานเองก็ลองทำตามดูได้นะครับถ้าใครมีวัตถุดิบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ